สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ที่ยังไม่พูดเพราะว่ารอทีมงานโทรศัพท์มาก่อน <laughs> เพราะว่าจดไว้นะคะ มีคนที่อยากขอบคุณเยอะมากๆเลย กลัวว่าจะตกหล่นใครไปนะคะ โอเค เอ่อ ก่อนอื่นขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะมาเพราะว่าดูหนูอำลาหรือว่ามาเชียร์น้องๆ มาด้วยเหตุผลใดก็ตาม แต่ว่ามันทำให้โชว์วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ เอิ่ม โอเค ขอบคุณเลยละกันค่ะ อย่างแรกเลยขอบคุณ พี ดี นะคะ ของจังหวัดก่อนพี่สนุก แล้วก็พี่เวฟนะคะ ที่เชื่อมั่นในตัวโอลิฟ แล้วก็เลือกโอลิฟให้เป็นคนมงจังหวัดปีที่แล้ว แล้วก็ทำให้โอลิฟได้มีส่วนร่วมในงานนี้ด้วย บางทีบอกว่าจัดคอนเสิร์ตให้ลูกสาวเลย <laughs> ทุกคนได้ฟังเพลงกันเยอะมากเลยใช่ไหมคะ โอเค แล้วก็ขอบคุณชาวนครพนมนะคะ ไปทีไรก็คือ happy แล้วก็อบอุ่นตลอดเลย ให้การต้อนรับดีมากๆเลย ขอบคุณนะคะ ที่สำคัญก็คือสปอนเซอร์ของนครพนม ทุกๆแบรนด์เลย เป็นมากกว่าสปอนเซอร์อีก คือจบงานไปแล้วก็ยังคอยกดตะกร้า คอยมาแอบดูไลฟ์ของโอลิฟ แล้วก็เอ่อกดโหวตให้ด้วยรอบ T-Pop ต่างๆนะ ต่อไปขอบคุณพี่สาวนะคะ คุณพี่สาวจีน่า คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวด้วยนะคะ ที่คอยอยู่เป็นกำลังใจให้ตลอดเลย พี่สาวนี่ก็คือหนักมาก ต้อง ต้องย้ายคอนโดมาอยู่เลย เพราะว่าอยากจะช่วยน้องสาวคือทุกเวลาปลุก ปลุกไปออกกำลังกายไปไหนมาไหนด้วยกันเกือบปีเลย เพื่อความฝันของน้องสาว เอิ่ม แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณพี่เลี้ยงนะคะ ที่เป็นมากกว่าพี่เลี้ยงอีก พี่กะทิ พี่ยาย่า พี่เคที่ มาแต่ละครั้งก็คือมาด้วยใจตลอด ไม่ ไม่เคยเก็บค่าแต่งนงแต่งหน้า ค่าทำผม ค่าชุด ไปซื้อออกแบบให้ตลอดเลยนะคะ เป็นทุกอย่างให้หนูแล้วจริงๆ เอ่อ เมื่อกี้ฝั่งตัวแม่นะคะ มีฝั่งตัวพ่อด้วย ตัวพ่อก็จะเป็นพี่หนุ่ย พี่เกมนะคะ คือสองฝั่งคุณแม่กับคุณพ่อจะมีความเหมือนกัน คือด่าได้คนเดียว คนอื่นห้ามด่าลูกสาวฉัน คอยปกป้องตลอดเลย บางทีก็ลูกสาวผิดก็ไม่ต้องปกป้องมากก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ขอบคุณชุดสวยๆจากปาช็อป จี แอล นะคะ เอ่อ งานเร่งงานด่วนงานอะไรก็คือให้หนูเข้าไปได้ ได้ ได้ชุดมาใช้ตลอดทุกงานเลยนะคะ โอเค ใกล้หมดแล้วค่ะ ขอบคุณทีมนักดนตรีนะคะ วันนี้ก็มาด้วยอยู่ตรงไหนกันเอ่ย อยู่ฝั่งไหนเนาะ ทีมนักดนตรีนะคะโอ้แล้วก็เพื่อนสาวแอนนะคะวีเจฟที่คอยส่งกำลังใจเอ่อคอยกรี๊ดคอยเป็นหน้าม้าให้ตลอดเลย โอเค อืม ที่สำคัญเลย โอเค ตรงนี้ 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 ขอบคุณด้อมขนมปังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะรออยู่เหรอคะ ขอบคุณชาวด้อมขนมปังนะคะ แฟนคลับทุกๆคนเลยที่เป็นเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้อง เหมือนมีมีปะปีของหนูทุกคนนะคะ ที่รักแล้วก็ support ในตัวหนู เชื่อมั่นว่าถ้าส่งเด็กคนนี้แล้วเด็กคนนี้ตั้งใจทำเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ให้มาคือ
ไอ้
ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
กลับไปหรือยัง
ถึงแม้เราจะไม่เคยเจอกัน
ทำไมมันใจร้อนไปทัก
ถึงแม้จะอยู่ในหน้าจอไลฟ์หนูก็สัมผัสได้ถึงความ
พี่เออถ้าพี่เห็นในกลุ่มแล้วพี่บอกพี่พี่เลยมารับ
อบอุ่นแล้วก็ความจริงใจของพี่ๆทุกคนนะคะ
การกลับมาใช่ไหม
Okay, thank you to all the fans if you are watching here.
แล้วไม่มีรายชื่อ
Uh, if we have never met
ไปตอนไปลงทะเบียน มีรายชื่อ
before, but I can feel your love,
อ้าวแล้วทำไมเอกไม่มี
and I will be here for you. Keep laughing and smiling, okay? สุดท้ายนะคะขอบคุณปอนวัดด้วยนะคะที่เลือกโอลิฟเป็นหนึ่งในทีมแกรนด์แล้วก็เป็นศิลปินในวงโปรเรซี่มันเปลี่ยนชีวิตของหนูมากๆเลยค่ะ โอเค ก็หมดวาระของหนูแล้วนะคะสำหรับการเป็น Miss Grand นครพนม หวังว่าทุกคนจะภูมิใจใน Miss Grand นครพนมปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ฝากติดตามหนูใน part ต่อไปด้วยในการเป็นศิลปินกับวงโปรเรซี่นะคะ ก็ <laughs> ขอบคุณค่ะ ก็จะทำให้เต็มที่เหมือนเดิมค่ะ อยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ อุ๊ย วันนี้ไม่ร้องไห้ มีคนบอกว่าถ้าร้องไห้ให้ donate ลงด้อมห้าร้อยนะคะ <laughs> ไม่ร้องหรอก โอเค ก็ขอให้ทุกคนจดจำชื่อของหนูเอาไว้ด้วยนะคะ หนูจะไปอยู่ในทำเนียบของคนมงมิสแกรนด์นครพนมแล้ว โอเค อืม โอเค โอลิฟ สศิชาดวงเกต มิสแกรนด์ นะ นะ นครพนม
และทุกท่านครับนี่คือโอลิฟศาสิชาดวงเกตมิสแกรนด์นครพนม สองพันยี่สิบสี่ ครับ และในช่วงหน้าครับเราจะได้ทราบกันแน่นอนครับว่าใครนั้นที่จะเป็นมิสแกรนด์นครพนมคนใหม่ ช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งครับ